ย100 กรัม เอาเนยออกมา วอร์มเตาก่อน วอร์มเตา175 องศา
ไม่เห็นมัน stream หน้าจออะไรกูสักอย่าง
แล้วก็
เอ้ย stream แล้ว ขึ้นไหม
ไม่เห็น
<laughs>
ไม่มีนี่
เดี๋ยวดิยังไม่กดลิงก์
โอ้ยร้อน
ต้องส่งให้เราปอปะ
ไหน
แล้วมึงจะ stream อะไร
stream
มึงจะเล่นเกมเหรอ
การเชื่อมต่อยอด
ชวนบัวลอยสิ
ไหน
นี่
จะฟังเพลงจะหลับแล้วนะ
เนยไวจัง
อ๋อมันจะช้าประมาณนี้ใช่ปะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไหน
มีตี้เอามองไหมครับน้องถามว่ะให้ว่าไง
ใคร
เราปอส่งให้ในบลักได้หรอ
มา
ถามว่า
ใครใครจะเตี้ยมอง
ใครที่จะบอกใคร
อามอง น้องบุลอย
ใครอ่ะ
บุลอย
มีอยู่สามคนนะ
มึงบลักเราคุยกันในไหนวะ
ไอ้บาลาก
ก็คุยกันในบาง
เงียบกริบ
จะส่งให้เราปอเนี่ย
ใส่เนย
เจอละ
โอ๊ย
แชร์
เนย100 กรัม
ยังไม่ติดอีก
เจอปะมีปะ
ไหน
ส่งให้ในบลักแล้ว
อันเนี้ย100เพราะว่ามันขีดละ50
เข้ามาดู กดไม่ได้อ่ะ มันไม่ใช่ลิงก์
อ่านเหรอ
เออ
ลูกลิงก์เอา แก้ไข
อุ๊ย
ว้า
โอ้ my god
นี่อ้าว อุ่นเนยในหม้อแล้วก็100 กรัมใช่ป่าวะ ถูกไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลยไอกู
ก็ เนยเนี่ยก็แค่เอ๊ะ
ขึ้นปะ
เดี๋ยว
ขึ้นปะ
ไม่ขึ้น ก๊อปลิงก์มาแล้วก็ไม่มี ไม่มีที่อยู่บอก
ค่อยๆค่อยๆละลายเนย แล้วก็
นี่ไง ลิงก์
นี่ไง
มายัง มาปะ ดูได้ปะ
เอ้า โอ้โห
นี่ไงทำงานเพลินๆ <laughs> มันเห็นปะ
แป้ง
อุ้ย8 คนวะตั้น
หนึ่งคน
8 คน ลายไหน
นี่ไง ลิง
นี่ไง
มายัง มาปะ
ก็คือผสมไข่และน้ำตาลลงกระบุง
ดูได้ปะ
แก
นี่ไงทำงานเพลินๆ มันเห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใน Discord อ่ะจะพูดอะไรอ่ะระวังนะ มันมีเสียงเข้าใน YouTube
อุ้ย8 คนมาตั้น
อ๋อเหรอ
เออ
หนึ่งคน
ทำอะไรใน YouTube
กู stream ห้ามพูดชื่อแบรนด์นะห้ามพูดชื่ออาหารเสริมนะไม่ได้อะกูรอหน่อย มันดูคอมเมนต์ยังไงมันต้องมีสองจอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใน Discord อาจจะพูดอะไรอะระวังนะ มันมีเสียงเข้าใน YouTube
อ๋อเหรอ
เออ
หนึ่งคน
กู stream
ทำอะไร อันนี้คือทำอะไร
ห้ามพูดชื่อแบรนด์นะห้ามพูดชื่ออาหารเสริม
หวัดดีชาวโลกอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้อะ
อุ๊ย
อะไรวะ
ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคือไอกูมาแล้วจ้าวิบาเลียนะบาเลียมันอยู่ใน
มันดูคอมเมนต์ยังไงมันต้องมี
YouTube เหี้ย พี่ปอยอะไรเงี้ย
อะไร
บาเลียมันอยู่ใน YouTube ออกไป
แล้วมึงไปทำอะไร
ก็เราปอมันบอกว่ามันไม่เห็นว่ากู stream
หวัดดีชาวโลก ใจ อะไรวะ
ใช่ค่ะบาเลีย บาเลีย131ด่ามาเลยค่ะด่าได้ด่าได้
มัน
ทุกคนสวัสดีค่ะ
YouTube มันไม่เป็นลิงก์อ่ะ
สวัสดีค่ะคุณไอกูมาแล้วจ้าวิบาเลียนางบาเลียมันอยู่ใน YouTube
โอ้ยอ่ะ Hi 안 녕하세 요 พีชวายติน
เหี้ย พี่พลอยอะไรแล้ว
92
อะไร
บาเลียมันอยู่ใน YouTube
ทำอะไรวะเนี่ย
ออกไป
มีเสียงกูไหม มีเสียงกูหลุดไปด้วยปะ
ก็เราปอมันบอกว่ามันไม่เห็นว่ากู stream
พักอิ่มเลิกทุดงได้แล้วน้องทุสออกแล้วนะคะน้องทุส
ใช่ค่ะบาเลีย บาเลีย131ด่ามาเลยค่ะด่าได้ด่าได้
มัน มีใครอยู่บ้างใน YouTube มันไม่เป็นลิงก์อ่ะ
พักอิ่ม
เนี่ย
ถามจริงเลยนะ
Hi 안녕하세요
แล้วรู้ได้ไงว่าใครอยู่ใน YouTube อ่ะ
HY ติน
จำชื่อกันได้อย่างเงี้ยเหรอ
92
ใช่
ไม่เข้าใจ
มีเสียงกูไหม
มีเสียงกูหลุดไปด้วยปะ ฮัลโหล ฮัลโหล
มันดูยังฮัลโหลว่า
อิ่มเลิกธุดงค์ได้แล้วน้องทุสออกแล้วนะคะน้องทุส
อะไรวะใครมาดูย้อนหลังอะไรกูวะงง
มีใครอยู่บ้างใน YouTube
ไม่รู้ สวัสดีค่ะ
จริงเลยนะ
อันยอง อันนี้ลอง stream
แล้วรู้ได้ไงว่าใครอยู่ใน YouTube อะ
ไม่ใช่พักเอ้า
จำชื่อกันได้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่พักใครวะถ้างั้น
ใช่
ไม่เข้าใจ
มึงไปดูคอมเมนต์สิเขามีคอมเมนต์ด้วย
ไม่ว่างทำขนมอยู่
มันดูยังฮัลโหลว่า
อันยอง
แป๊บนะเขาให้
หรือ
อะไรวะใครมาดูย้อนหลังอะไรกูวะงง
ไข่สองฟองน้ำตาล
ไม่รู้
태 국 사람 아 니야?
2 เดซิลิตร
อันยอง
พีชไวนิ่ง
อันนี้รอ stream
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือ
ไม่ใช่พักเอ้า ไม่ใช่พักใครวะถ้างั้น
มอสเควียดโอเค โอ้ย
มึงไปดูคอมเมนต์สิเขามีคอมเมนต์ด้วย
ก็คือสมมติ ทำยังไงวะเนี่ย
อันยอง
โอ้ย ไข่และน้ำตาล ไข่สอง
น้ำตาล 태국 사람 아니야?
สอง แล้วก็ตาล
พีชไวนิ่ง
คืออะไรอ่ะอันนี้คือ
รปทำไมไม่พูดอะไรเลย
มอสเควียด โอ้ย
รป
ก็คือสมมติ โอ้ช ไข่และน้ำตาลก็น้ำตาล2เดซิลิตร สอง แล้วก็ตาล ซักเกอร์
รปทำไมไม่พูดอะไรเลย
มี เยอะมากเลยอะ แค่นี้ก็พอมั้ง
อ๋อ
ก็น้ำตาลสอง
อะไรวะ
ซักเกอร์
รบกวนเพื่อนทำขนมทำไมคะวะสั้นเหี้ยว
ใครวะ
ไม่รู้ อันนี้ทดสอบ stream เฉยๆพอดีชอบนั่งทำงานคนเดียวเงียบๆก็เลยรับมาลอง stream ดู
คนเหงาอ่ะ
แต่เดี๋ยวจะปิดแล้วเพราะว่าเพื่อนใน Discord กับเพื่อนที่ทำขนมเขาเขิน
ไม่ได้เขิน ใครพูดใครบอกว่าเขิน
กวนเพื่อนทำขนมทำไมคะวะสั้นเหี้ยว
ปิด stream ยังไงวะ
ใครวะ
แอมบัต
นะ
แอมบัต
โอ๊ย
อันนี้ทดสอบ stream เฉยๆพอดีชอบนั่งทำงานคนเดียวเงียบๆ
อุ้ย
โอ๊ย
ก็เลยรับมาลอง stream ดู
วี
น้ำตาลฟุ้งมาก
แต่เดี๋ยวจะปิดแล้วเพราะว่าเพื่อนใน Discord กับเพื่อนที่ทำขนมเขาเขิน
ไม่ได้เขิน ใครพูดใครบอกว่าเขิน
ตาหนูจะปิดแล้วค่ะพี่มันดึกแล้ว
ปิด stream ยังไงวะ แอมบัต แอมบัต
มันไม่มัน
อุ้ย
มันเหม็นคาวอ่ะ
มันทำอย่างไรวะ มันต้องมีจอสองจอใช่ปะถ้าจะอ่านคอมเมนต์ไปด้วย
น้ำตาลฟุ้งมาก
เพราะว่าเพื่อนใน Discord
อะไรอ่ะยังไม่ได้ดูเลย
เฮล เชอรี่บลอสซัมปากแจ๋วนะคะ คนทำขนมมาสั้นมึงว่าใครวะ อีบิวปะ มึงอย่านะมึงอย่า
มันดึกแล้ว
จะ
อีมิวแน่นอนเชอร์รี่บลอสซัม ใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับคือ พีชไวนิม
มันเหม็นคาวอ่ะ
มันทำอย่างไรวะ มันต้องมีจอสองจอใช่ปะถ้าจะอ่านคอมเมนต์ไปด้วย
เทกุกซามาเนีย สวัสดีค่ะ หนูแดง
อะไรอ่ะยังไม่ได้ดูเลย
เชอรี่บลอสซัมปากแจ๋วนะคะ คนทำขนมมาสั้นมึงว่าใครวะ อีบิวปะ อย่านะ อย่า
อุ๊ย
จะ
อีมิวแน่นอนเชอร์รี่บลอสซัม ใช่ไหม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เนยละลาย
พีชไวนิมทำไมพอเปิดออกมาแล้วมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
อะไรวะ
เดี๋ยวปิด stream แล้วนะทุกคน
สวัสดีค่ะแดง
รอปอไม่พูดเลย
เลย รอปอฝากบอก